สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง ประสบการณ์นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมเชื่อว่าต้องมีประสบการณ์ขาดทุนนะครับ ต้องมีประสบการณ์ขาดทุนมาแน่นอน ซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยขาดทุนในตลาด เพราะว่าผมขาดอยู่ สาม ข้อหลัก ๆ นะครับ ในตอนแรก ข้อแรกคือ mindset ในการลงทุนนะครับ mindset ในการลงทุนที่ดีนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะหลาย ๆ คนอาจจะมี mindset ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้นะครับต้องเซต mindset ตัวเองก่อนว่าตัวเองเข้ามาทำกำไรในตลาดเนี้ย เพื่ออะไรนะครับ แล้วเราจะอยู่ในตลาดนี้นานแค่ไหนนะครับ เราหวังระยะสั้นหรือระยะยาวกับมันนะครับ ข้อที่สองนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการ money management นะครับ หรือการ เอ็ม เอ็ม นั่นเองที่เขาพูดกันนะครับ เพราะว่าการ money management เนี่ยเราต้องวิเคราะห์เลยว่าเงินทุนในพอร์ตเราเท่านี้นะครับ เราจะยอมขาดทุนได้เท่าไหร่ หรือจะทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในออเดอร์ออเดอร์หนึ่งหนึ่งนั้นนะครับ ที่เราออก เพราะว่าถ้าเราไม่มีการ money management เนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะ over trade นะครับ ซึ่งมันก็จะ high risk high return มันจะทำให้พอร์ตเรานะครับไม่มีการควบคุมอะไรเลยนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับ เราจะเทรด ได้ไม่ได้มีกำไรไม่มีกำไรนะครับ ขึ้นกับความรู้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่สามารถเรียนรู้ได้ภายในวันถึง สอง วันแน่นอนนะครับ เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตัวผมเองผมก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ แน่นอนว่า ทุกท่านเนี่ยอยากเรียนรู้ถูกต้องไหมครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปเรียนรู้ที่ไหน step แรกจนถึง step สุดท้ายนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเรียงอันไหนขึ้นมาก่อน อันนี้คือปัญหาหลักๆของเทรดเดอร์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมอยากให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาเรียนรู้ในแหล่งให้ความรู้นะครับใน Forex Learning นะครับ ในนั้นนะครับอัดแน่นความรู้ตั้งแต่แรกเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้ว่า Forex คืออะไรนะครับ จนไปถึง Advanced ในการเทรดนะครับ ซึ่งเรียงลำดับไว้ให้ชัดเจนแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าจัดสคริปต์ว่าเราต้องหาความรู้ในเรื่องใดก่อนนะครับ ซึ่งในนั้นอัดแน่นความรู้เลยนะครับ หากท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วอยากเป็นเทรดเดอร์หรืออยากลงทุนในตลาด Forex นะครับ แน่นอนครับเข้ามาหาความรู้กันได้นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท forex learning dot co ครับ ยังไงติดตามกันเข้ามาเยอะนะครับ สวัสดีครับ